อุ๋งอิ๋ง15พี่น้องฟอน
จ้าน้ำกันสักวันในรอบนี้นะจ้าเด้อ โสดชั่วคราวหรือไอเป็นบ่าวเมียเพอ ไม่แล้วเด้อวิจังแม่นเทสมตา บาดแม่นแม่นอยากได้เป็นแฟนแท้ละวะมองสายตามันสั่นภาวะหัวใจโสดชั่วคราวหรือไอเป็นบ่าวแฟนเพอมักแล้วเด้อโอ้ยอายอย่าเทแห่งลายเว้าเป็นเปียนอยากลองจับแขนจับไหล่หรือเป็น บ่ เอ้ย
พอน
พี่น้องจ้า
พี่น้องมวนแล้วมวนแล้วเสียงห้องมวนแล้ววันนี้
เคยในบ้านไหนนอกคุณพี่เคยในบ้านไหนนอกคุณพี่น้องเสียวแบบนี้น้องเสียวแบบนี้แล้วเพื่อนสิว่าจอก็มองขอให้เป็นโสดก็มองขอให้เป็นโสดสาธุเดี๋ยวโปรดสวยนาแน่แม่จะนานจะตามฮักกาแฟจะนานจะตามฮักกาแฟให้มันทิ้งแน่แม่อย่าเป็นแฟนใครรู้ไหมว่ามันตำตึงตึงรู้ไหมว่ามันตำตึงตึงตั้งโต๊ะน้ำหนึ่งละโอยไปเด้อหัวใจอย่าเดินอย่าลงแซกหัวใจอย่าเดินอย่าลงแซกหัวใจคนหมายหัวใจจะผิดไฟหรือบ่ไม้น้ำจอมาตำต่อล้นทวนไปน้ำจอมาตำต่อล้นทวนไอ้ก็มาซื้อส่วนในเด้อใจอย่าเบิดเป็นผัวเพิ่นบ่น้อยอยากเดินไปทางสาวหมอลำคือน้องมันก็ยังเชิญแอบเสียวใจละอยากแต่พ่อกะเทินเป็นตัวพันมันบ่สวรรค์หัวใจผิดผู้ใดมาไปไผบ่นอผิดไผบ่แล้วว่าสิทุ่มเทใจ ตายังโสดกับคนดีต่อใจหรือเป็นใคร หรือเป็นใครต้องขออภัยหลายๆเด้อ เฮ้เฮ้มา พอเจอมาต่ำใจตึงพอเจอแล้วมาต่ำใจตึงอยากดึงแขนอายบ่ใจอายบ่ใจพี่ไผ่แล้วพี่ไผ่อยู่บ่มักอายเป็นพี่ไผ่อยู่บ่น้ออายผู้ไม่มานะนวลนายเป็นแฟนใช่หรือเปล่านะนวลนายเป็นแฟนใช่หรือเปล่าเดี๋ยวเรียกเขาแล้วเฝ้าคอยอยู่บ้างรอคำยืนยันอยู่เด้ออายอยู่เด้อ อายเออ ช่วงนี้สลับสับเปลี่ยนไปสักก่อนกันละกันค่ะ พิเศษพิเศษคนมักไหลกันละกันเด้อจ้าเด้อ กันหลายมือ ระเบิดมือเบิดวันมาตอบกันหายไปอยู่กับเขาหรือว่าจังใดหรือเขาจากใดคือบ่บอกกันแน่ ลงสตอรี่เพื่อหาก็บ่เบิ่งละแช่ปวดเพื่อคิดถึงก็คือบ่ไให้แน่สิตายแล้วนี่คิดฮอดคักคิดฮอดแน่ใจขาดแท้คันอายนี้ไปเอียงไป อยู่กับเขาสันบอ คือบ่บอกบ่กล่าว ลอยมาบ่ได้เตียจักมา โอ้
One two three
ย ลอยมาแน่มาแน่ที่ว่าจะขาวลอยมาแน่มาแน่ที่ว่าจะขาวคนขา ชาเบิด ว่าเขาว่าสิมาตลาดหรือว่ามาเซเว่นก็ได้มาหาหมอมาเฮ็ดให้ชื่นใจสัก5 นาทีได้บ่ โอ้ยกะมันคือหอดแน่
อีลาคำแพงของอาย อีลาคำแพงของอายสิขลาสารบเด่นคนเก่า สาวจากเอาพี่นี่บ่อยากเบา อยากเบาโอ้ยอยากเบาอยากเบาให้เธอเศร้าเป็นคนมองไม่อยากสำรองเพราะน้องปวดเก่งคนนอนร้องเพลงหัวใจช้ำคนนอนร้องเพลงหัวใจช้ำหัวใจช้ำ
โยกาชาติเพื่อไม่ต้องการในรอบนี้กันแล้วกันจ้า เฮ้เฮ้ One two three four อยู่กับเขาสันบอ คือบ่บอกบ่กล่าวอร่อยมาบ่ได้เตียจักหาวโอ้ยยังมา ลอยมาแน่มาแน่ที่ว่าจะขาวลอยมาแน่มาแน่ที่ว่าจะขาวคนขาว ชาเบิด ว่าเขาว่าสิมาตลาดหรือว่าไปเซเว่นก็ได้มาหาหมอมาเฮ็ดให้ชื่นใจสัก5 นาทีได้บ่ โอ้ย ลอยมาแน่มาแน่ที่บ่จะขาวลอยมาแน่มาแน่ที่บ่จะขาวคนขาว ชาเบิด ว่าเขาว่าสิมาตลาดหรือว่าไปเซเว่นก็ได้มาหาหมอมาเฮ็ดให้ชื่นใจสัก5 นาทีได้บ่ โอ้ยกับมันคือหอดแม่
ส่งให้น้องโซเฟียเพชรบ้านแพงครับ เอวลัน
และจักรยานไฟฟ้า ไม่ยั้งนะประเทศนี้ บังไฟสิเขา โยนเลยโยนเลย
เสียงกำลังมวนแล้วเสียงกำลังมวนแล้วกำลังเข่าที่เข่าทาง
เอาธรรมดาแลกมือ
เอาเขาจับไปลงก็จะเสียเวลานำ
นะ
เอาผู้แจกก็แจกไปไม่เร็วแจกไปทั้งครับ
เอาอย่างนี้ผู้จัดการมาเดียว กับลูกสาวไปทั้งขางมุขอนสิแจกยุคกลาง
แม่มันเสียเวลามันเห็นดึก
คนที่นี่ มันสิเด็ด
อันนี้เราจะจับรางวัล
สำหรับบัตรออนไลน์ก่อนนะครับเป็นรางวัลจักรยานไฟฟ้า2รางวัล
ครับ
ใครจะเป็นผู้โชคดี เป็นระบบออนไลน์
พี่น้องที่นะครับเบิงอยู่ในกลุ่มปิด 15,000 กว่าท่าน
ครับ
ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะครับ
เอาส่งขึ้นมาใส่ละท่าน กำนันกงไปใส่ละ ท่านสทอยู่ไหม
เอาพอยุทธจับไปเลย
เอาจับเลยเนาะ
จักรยานไฟฟ้า2รางวัลครับหรือสกูตเตอร์นะฮะ
2 รางวัลนะครับไปให้เร็วนะครับไปให้เร็ว1รางวัลมาแล้วนะครับขันภาษาไทยข่อยอ่านเยอะนี่มาแล้ว
สั่นผู้ใดโชคดีไปติดต่อหลังเวทีนะครับเดี๋ยวมันจะเสียเวลา
รางวัลนะครับ2รางวัลมาแล้ว อันนี้เป็นภาษาอังกฤษข่อยอ่านไม่ออก
คนโชคดีติดต่อหลังรางวัลนะครับหลังเวทีนะครับ
ครับ ฟังให้ดีนะครับเป็นออนไลน์นะครับจักรยานไฟฟ้า2รางวัล
ผู้โชคดี
ท่านแรก คุณเปรมฤทัยแดงพลุ่ม ของบอสโจต่อภาษาอังกฤษข่อยอ่านไม่ออก
โอ้ พี่เปรมฤทัยบ้านฮักวัดศิวดลครับ เมาพี่เปรมซื้อบัตรกี่ใบครับ100 ใบในราคา 10,000 บาทโอ้โหนี่ซื้อเยอะมีสิทธิ์ลุ้นเยอะ
10,000 บาท อันนี้ถือว่าได้กำไรแล้วนะ
จากบัตร169 บาทซื้อ100
ครับ
ใบเหลือใบละ100เป็น 10,000 บาท
ได้จักรยาน
ผู้โชคดีรับจักรยานยนต์ไฟฟ้า นะครับ เป็นภาษาอังกฤษได้แก่คุณสำราญผิวพันธ์ครับ อ่านนิ่งๆก็น่าซุ่มเข้ามาครับ
ซุ่มเข้ามา
SAMRAN นะครับ คุณสำราญผิวพันธ์นะครับนี่ เดี๋ยวติดต่อนะฮะติดต่อทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
อ้าว
มานี่เป็นจักรยาน
ไปรางวัลต่อไป
อันนี้ลูกสาวป๋าช่วยเจหลีนะครับพอบอยู่แม่บอยู่กับฝากไว้น้ำนะครับซึ่งกะยั่งบ่ถิงบ่ป๋า
ครับ
เมืองแย่งกันครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ้มคนสวย
ก็ยังใช้โลโก้ป๋าช่วยพระมวลเจหลีพาเพลินเหมือนเดิม
งานวันนี้นะครับต่างๆนะครับเป็นป๋าช่วยพระมวลดูแล
น้องอุ้มนะครับจะแจกเป็นออนไลน์รางวัลทองคำ1รางวัลมา
อันนี้เป็นทองคำบ่จักรยานไฟฟ้าค่อยแจกทีเดียวเนาะ
เป็นทองคำ
ออนไลน์ก่อน